Goal of the Day ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเอ็ด
จะเล่นยังได้ซ้ายเฮแบร์ตี้ปั่นแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับ
มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ระหว่าง ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดพบกับระยอง เอฟซี
โอ้ปัดไม่อยู่ครับอนุสิทธิ์เติมมีครับลูกที่สามครับจากเฮแบร์ตี้เฟอร์นันเดส
เป็นลูกทิ้งห่างสาม ประตูต่อศูนย์ของแข้งเทพ ที่แฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
โอ้โหอย่าให้ได้ยิงด้วยซ้ายแบบนี้ครับ
กดด้วยซ้ายจากหน้ากรอบเขตโทษ
สวยตั้งแต่เล่นกับวิสรุตแล้วนะครับจังหวะชิงกันหน้าประตูตรงนั้นครับหน้าเขตโทษ
บอลพุ่งเสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงาม
วิสรุตเอานึกว่าเฮเบอร์ตี้จะเล่นยังได้ซ้ายเฮเบอร์ตี้ปั่นแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้ปัดไม่อยู่ครับอนุสิทธิ์เติมมีครับลูกที่สามครับจากเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส
โอ้โหอย่าให้ได้ยิงด้วยซ้ายแบบนี้ครับ สวยตั้งแต่เล่นกับวิสรุตแล้วนะครับจังหวะชิงกันหน้าประตูตรงนั้นครับหน้าเขตโทษ
จังหวะนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยกล้องจับไปที่อนุสิทธิ์เขาเหมือนพูดว่ามองไม่เห็นนะครับ น่าจะมีเพื่อนบังอยู่นะครับพอมาเห็นอีกทีบอลก็ใกล้ตัวแล้วครับ
ZENSE Football.